สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับเสี่ยอ่ำ
อยู่ที่ปั๊มแท็กหรือเปล่า
อยู่ที่ปั๊มแท็กสวนใหม่ที่กำลังเพิ่งสร้างได้กี่วันแล้ววะ
ครับ ไม่รู้เลยเราไปโคราชมาก็กลับมาก็เสร็จแล้ว
ประมาณ อาทิตย์2 อาทิตย์ครับผมก็นี่จะเป็น park ที่เราจะย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สนามปั๊มแท็กที่นี่อยู่ที่สวนใหม่สุรินทร์อยู่ตรงสนามวอลเลย์บอลใช่ครับตรงสนามวอลเลย์บอลถ้าใครอยากมาเล่นก็เข้ามาครับเราได้เจอมันที่เรียบร้อยแล้วป้ายก็บอกอยู่ครับผมว่าห้ามเล่นแต่เราก็ยังจะเล่นครับเพราะว่าเราคือเจษฎา